พี่น้องพาพี่น้องเข้าป่า ล่าเห็ดหาเห็ดแต่เช้าจ้า นี่ยายละเห็นไว้ถ่าดอกหนึ่ง เห็ดไข่งามๆเลยจ้า อ้าวพี่น้องสอนเห็ดไข่ดอกนี่ งามงาม จูมหนึ่ง มาพี่น้องเห็ดไข่มีแต่ดอกงามๆ ดอกหนึ่งอยู่ฟังพุ่นจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้อง น้องเห็ดนาแหล่ เห็ดนาแหล่ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ ปาดพี่น้องเห็ดหน้าแหล่ดอกนี้ดอกใหญ่ใหญ่ มีดอกเดียว นั่นนะ ใหญ่งามๆแข็งแขนเลยจ้ะ เอาเห็ดเพิ่งเหลืองดอกนี่งามงาม ปาดพี่น้องเห็ดเพิ่งเหลืองใหญ่พุ่นน่ะ โอ้ยดอกบักใหญ่เลย นี่พี่น้องโมเพิ่นอีกดอกหนึ่ง
อือฮึ
โอ้ยแกงสองดอกนี่ก็พอแล้วจ้ะพี่น้องดอกหนึ่งดอกน้อยเพิ่นเห็ดข้าวโพดพี่น้องดอกหนึ่งนี่ดอกใหญ่ๆบานนะจ้ะนี่พี่น้องดอกจุ่มนะยายแล้วเห็นไว้อีกอยู่จ้ะอยู่ฝั่งน้องหุ่นนำไปเบิ่งจ้ะพี่น้องยายแล้วเห็นไว้
อือฮึ
อ้วนๆดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องโอ้ยมันเน่าแล้วพี่น้องต้องเหลืองก็มีแต่ดอกงามๆนะเห็ดขี้เถ้าดอกนี่อ้วนๆเลย
อือฮึ
อ้วนดอกงามๆเลยจ้ะ
เฮ็ดหน้าแดงเฮ็ดแก้
ครับเฮ็ดหน้าแหล่ดอกเนี่ย
อือฮึ
นี่แต่ดอกงามๆพี่น้องเห็ดผึ้งเหลืองพี่น้องนอนตะแคงโอ้พี่น้องเห็ดไข่สองดอกเนี่ย
อือ
โอ้ยพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง เท่าบ่นี่ โอ้ย เสียดายใช้ดอกใหญ่ๆเลยจ้าเท่าแล้ว นี่ดอกหนึ่งพี่น้องงามงาม เห็ดไข่ โอ้ยดอกนี่เอาได้บ่เนาะพี่น้องเลย สูงยักเท่าเลยจ้าเอาไว้ซะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ พี่น้องเห็ดหนาแหล่อีกแล้วจ้ะดอกงามๆ
อืม อืม
ทางพุ่นดอกหนึ่งพี่น้องงามงามคือกัน จ้ะบรรยากาศเข้ามามีแต่รถขนเต็มหนึ่ง คนเข้ามาหลายอยู่จ้ามือนี่ สรุปผลงานมือนี่จ้าพี่น้องหมานอยู่จ้าหมาน เห็ดไข่เห็ดรวมทุกอย่าง หมานหน่อไม้น้ำจ้ายายแล้วเสียไปแกงใส่กัน ได้เห็ดไผ่เห็ดไข่กับปนใหญ่หนึ่งเนี่ยจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องไหมไหม channel นี้ด้วยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สองแม่ลูกไปละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ